แม่ให้งูมาด้วย โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ ระวังงูกัดนะเธอคือดวงใจด้วยโลกมีความหมายเจอกันเมื่อคืนก็ขอเพลงนี้ใช่ไหมแม่ ไม่ชอบเพลงเดียวเลยแล้วคือเพลงของหนูที่ปล่อยมาแม่ไม่ชอบเลยใช่ไหม อ๋อหนูคือดวงใจของแม่นี่ปากหวานขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ระวังข้างหน้าหน้าทิ่มแม่ ของข้างหลังใจเย็นนะแม่นะ ขอเพลงอะไรจ๊ะ กับเถิดเรียมจ๋าเสียงนี้ที่ดังเรียมเอ๋ยเองฟังจำได้หรือเปล่าเสียงนี้เป็นเสียงบอกข่าวว่าข้ามารับเจ้ากลับสุพรรณ ขอบคุณครับแม่ อะไรแม่ จูบแล้วลาแล้วม้าแทนได้ไหม ไม่ได้ขอบคุณครับ เอาส่วนแตงด้วยครับครับครับ หนุ่มสุนิสาคุณแม่จดใส่ A4 ได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวมาเคลียร์ฝั่งนี้